ฟางโกะคือคนตลกหรือหน้าตลก
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที
เป็นที่รู้จักจากวิดีโอตลกของเธอ เธอเป็นคนที่มีอารมณ์ขันและสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชม
เขาหน้าตลกด้วยไหมหรือเขาไลฟ์สไตล์ตลก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Very, very angry.
โกะมีชื่อเสียงจากวิดีโอตลก แต่ไม่ได้เน้นหน้าตาตลก เธอมีสไตล์ของตัวเองที่น่าสน
Experience true pain. Meteor.
YouTube อย่างฉันมี AI เธอบ่มี AI บอก Samsung Galaxy A25 Ultra เขามี AI
Someone needs a good
ที่เมื่อกี้บ่หญิง มันเป็นที่เมื่อกี้บอก
พี่ฮอดเนอร์ยายอีฮิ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 
หามเลยกินหูเลยโอ๊ยตกใจจักเสือจัก ไก่ย่าง
Try me, I dare you.
เสือมันจักนกไก่ย่างกูเมื่อกี้จะอีหยังเมื่อกี้เสียงกันอยู่เห็นกันอยู่ ตายละตายละอุ้ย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 
ยายสีหน้าตลกก55
ฟังก่อนฉันไม่ได้ว่าเธอเลย AI นุ่น
แม่นางโหยปีปี
1,000เลยเหรอ
ปุ๊ปุ๊ปุ๊อาฮิติมิกาอีมัวอีมัวอีมัวอาตีหิตอดัดอดัดอดัด
ฟังโกะฉันไม่ได้พูด AI มันพูด บ้าฉันไม่ได้พูดให้เธอจักหน่อยเลย
ศัตรูหายไปแล้ว
อุ้ยเธอฉันออกมาแล้วนะเธอทำอะไรกันน่ะตรงนั้นน่ะ
First blood. An ally has been defeated. An ally
กูจะเข้าไปหยังดอก
defeated.
A25 ขายแล้วไปซื้อที่ล่ะเลิฟ TikTok TikTok การแจ้งเตือน คำเตือนจะมีการแบนถาวรเกิดขึ้นหากวิดีโอไลฟ์ไม่สิ้นสุดภายใน5 นาทีไปเตือนแม่มุ่งผุน บอกเลยจบ นี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูบอกแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
I'm getting very, very.
ไอ้เรื่อง TikTok แน่ๆบอกแห้งโผล่เมื่อกี้
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ตานี่เขาคือ ขาลอยซอยบอกอุ้ยตานี่เขาเหยียดขาลอยซอยบอก
Shut down.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเรา
มึงอย่าพึ่งนกแสกนกแอลนกหยังอย่าพึ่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 งเอิญนกมา ตอนมันจึงเครียดมึงเห็นบ่นี่ หาหนึ่งหาแล้วนี่ ไอ้ลาบ ลาบจังไหนลูก จังไหนลูกลูกแม่จังไหนลูกลูกแม่
Defeated.
ตานี่ถ้าจะเอาแซ่มันมันจะได้ผลอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สาวมันมาถือสเต็ปเหยปีคืนเหยปีหัวใจเหยปีนกกระย่างเหยปี ไป จึบปึ๊บปักปักปึ๊บปักปัง
An enemy has been defeated.
กูบอกเลยมันจะปึ๊บปัก ลาบลาบยิงต่อที่ละลูก ลูก
An ally has been defeated.
ลูก
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขาดยากูกึ่งยัง เขาบอหักหนูสิกลับไปเป็นชาติหยุด บอกโกงหนึ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันยังไม่ว่าเจ้าของเป็นไส้เทยังไม่แต่กระเทยนั่นแหละเออว่าเจ้าของว่าเป็นไส้เท ไส้เท
Destroyed a tower. Enemy
แตก
Your tower has been destroyed.
มิงบอลเจแม่นางนา ทีมผู้บอลทีมหมูแบ้
ฉันรัก TikTok ออฟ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 
เฮ้ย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 
ออฟ
เฮ้ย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  มึงฮักแบบไหนนี่
Mila Subi Susanantatorin.
รวมตัว
กูก็สียานสเต็ปกูบักเร็วหนึ่งอูดสเต็ปบอกสเต็ปมันต้องค่อยๆทอง
ทองสเต็ป
นกแสกกำลังบินกลับแก แก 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 แก
มาแม่สู
แก
มาแม่สู มาแม่สู
ป้อมเลนกลางของ
เอาป้อมแมวคลิป
ถูกโจมตี
คลิป
Enemy
โอ้ย ข้าเจลลี่ล่าเรียนซอยยังกันนี่ แม่
Destroyed. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Your tower has been destroyed.
จะภาษายังหมูสกีกิกิสลามับอัพอัส
เซลแคท
เวลาโดนผู้ช่วยฆ่าร้องยังไงครับ แบบนี้ไหมเอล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 
Whatever is thought of must be achieved.
จูกูบ่มีสมาธิเลยมึงอย่าหึงเฮ็ดห้ามโดเนทกูจะไปเอาลิงออกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูไปเอาลิงออกก่อน สมาธิแล้วกูได้1,000จากอันนั้นแล้ว กูได้1,500กูได้1,500จากอันตั้งโกะแล้ว สู้กูตัดเลือดให้ก่อนแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนสีเล็บย่างย่างจ้า เรียกเวนโคนอยู่นี่สิไปเฮ็ดอยู่จะเฮ็ดก่อนไปอุบลว่าซั่นญี่ปุ่น
ออกไปแล้ว
เฮ้ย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 นี่มาเสยหยัง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผู้ใด แอปหมีในปินเก่าอยู่ใส่ผู้ใดแอปหมีแอปโกลบอก สิเล่นแอปโกลบอกพวกแอปหมีนะพวกหมีมันมักเล่นแอปโกลพวกเกหมีมันมักเล่นแอปโกแอปหยัง โอ้ยโอ้ย ข้านี่จะเป็นมันฟอนเขามากค่ะ เกหมี
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double kill.
Try me. I dare you.
อังอังอัง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โดเต มนานิสึกีโดและเอมอดู
Your tower
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Shut down.
ลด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  แป๊บนึงบ่ทันได้ได้ซกเล็กแป๊บนึง ถ้าได้ซกเล็กทุกอย่างสิบดเย็นซกเล็ก เมดโยนว่าฉันว่าเลี้ยวเบื้องหน้าเจะคองคือจังดึกลงสางห้างนี่
Destroyed.
หน้ามึงเนี่ยเขาเอิ้นว่าดึกค่ะ ลงสางห้างค่ะ ทอดน้ำปลายังเนี่ยหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนี่ย หน้ามึงดึกลงสางค่ะ โยนหยัง เฮ้ยปีเฮ้ยปี
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อีเกเนี่ยคือกันกูเห็นอยู่เมื่อกี้มันคอมเมนต์อีเกนั่น อีเกนี่ อีแต่ที่โตนจะเล่นเองป๊บมาอยู่โพสบอก ตอกอีกแล้วเหรอเออไม่ ใจเย็นฟิกเกอร์ยังไม่พร้อม
โจมตี
แม่มึงเอ้ย ไปลึกบ่ได้เลยอ่ะ กูได้ตัดเรือแล้วได้ตัดเรือแล้ว โอ้ยสูบะคาป่ามันโดดเข้ามา คาป่ามันโดดเข้ามา แจกแม่ละป้อมแจกเก็บ เก็บ คว้างมัดคว้างยังมึงกับคว้างเนี่ยย่างเล่นอยู่กับสกัดกัน วิพี่แบรี่มาขอบคุณหลายๆมา
แม่เคยเล่น XON ไหมนางจะกลับมา